ตั้งใจสวดมนต์พร้อมกันนะครับผม ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ แผ่เมตตาพร้อมๆว่าตามนะครับผม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นภัยทั้งสิ้นเถิด ขอเชิญทุกท่านนั่งสมาธิพร้อมกันนะครับ หลับตาลง1 นาทีนะครับ